ร้อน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 สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนโอ้ย ร้อนวิ่งมาจากสวนหนาดำดำวีวีแม่ ดูทรัพย์สมบัติ ตู้อะไรนะเปิดตู้โชว์สันว่ามันเปิดท่องโชว์ เปิด กระติบกล่องข้าวป้าดวีวีค่ะ จะกลับเมืองไทยแล้วผู้ใดได้หยังก็มาเอาเด้อพี่น้องแมวเอ้ย ใครอยากได้อะไรก็มาเอาเด้อ โอ้ย ร้อน วันนี้ร้อนตับแตกไปเก็บเสื้อผ้ามาค่ะ วีวีเป็นคนชอบ ขนาดกระติบข้าวลงทุนซื้อ <laughs> ตู้มาใส่มาซะ เนาะ กระติบข้าวพวกเจ้าว่าอย่างนี้แพงก็ท่องพุ่นเดนี่อันไพ่ขึ้นเครื่องบินพุ่นเดนี่ไพ่ตะกร้า <laughs> บ้าหอบฟางว่าซั่นเอาคือวางจาน พลามอน โละ ไปซักผ้ามาเสื้อผ้าก็ใส่ตะกร้าแม่วีวีก็เป็นคนมัก ปีหน้าก็จะไปอยู่ทุ่งนา น้องมนตรีก็อยู่น้ำพองเนาะ30 กิโลพี่วีวีก็มาทางบ้านโคกใหญ่ก็ได้ บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ขอนแก่นค่ะอันนั้นให้คุณหมอบอล เขาทำธุรกิจ หมอสัตว์สัตวแพทย์หมอหมา ป้าดวีวีกันคือทรัพย์สมบัติหลายเถอะ ทรัพย์สมบัติหลายมีแต่ของ เพราะว่ามันชอบอะไรที่เป็นไม้ๆค่ะวีวี กระตากระไพ่ขึ้นเครื่องหมดเลยค่ะนี่ฝรั่งชอบใจหลายตบมือแปะๆฝรั่งชอบ ไม่ได้ไพ่กระเป๋าหลุยขึ้นเครื่องเด้อ ไพ่กับพายสะพายตะกร้า กระเป๋าหลุยเอาไปหยังกระสันวีวีสันเอาไปใส่ ก้นกระปู เอาใส่กระปูนั่นกระเป๋าหลุย แพงๆเอาไปใส่กระปู ไปขุดกระปู ดูซักเสื้อผ้าวีก็จะมาเก็บนะคะโอ้ยมีหมอนไทยด้วยวีวีมีค่ะ มี หมอนที่นั่งเป็นไทยๆด้วยอะไรเพราะว่าวีวีเป็นคนไทย อันนี้ผ้าไหมแม่ให้20 กว่าปีก็เลยมาเย็บ เป็นหมอนถึงจะเก่าก็เอาไว้มีย่ายองค์ไห้ก็เลยมาเย็บเป็นหมอนเป็น หมอนโซ่ไปยังสั่นแหละโซ่ไปยังสั่นแหละ ใครอยากได้แล้วก็มา นี่นิสัยส่วนตัวเหรอคะคิว แอนนานิสัยส่วนตัวชอบธรรมชาติ ไปเบิ่งสวนเด้อ คือเศร้าแถวสันวิ่งไปเก็บผ้ามาเก็บผ้าแล้วก็เก็บ ไม่ต้องอายนะคะวิ่งไม่อายหรอกใครอยากได้แล้วก็มาเอา ก็จะทิ้งก็จะเก็บ ซักเสื้อชั้นในกางเกงใน ขนาดกางเกงในเสื้อชั้นในก็ใส่ตะกร้าพะนะค่ะเจ้า อันนี้ผ้าไหมยายองค์ ผ้าไหมสินไหมหลายหลาย ผู้ใดให้ก็เอามาแต่ว่า มาอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้นุ่งเนาะผ้าไหมแหม่ ย่ามไปเอาบุญจึง เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ ซักเสื้อผ้า โชว์สมบัติ พัสถานก่อนวันนี้แดดร้อน วิ่งมา เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้วิ่งมาจากสวนนู้นนี่ดูแดดร้อน แดดโพดโพกเห็นแดดไหมคะ แดดโพดโพกบักโม่บักแตง แดดแดดแดดดีวันนี้อากาศ schöne Wetter schöne Wetter ja ปนเด็กน้อยเขาหยอกกันฝรั่งฝรั่งหยอกกัน วันนี้ร้อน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 มากขนาดนี้สาบ ยายจิตตะแลออกแล้วพี่น้องแมวเอ้ยไปเก็บเสื้อผ้าก่อน โชว์ทรัพย์สมบัติโซ่ตะก้องเข่านี่ล่ะ เฮ็ดจังไดเนาะหรือว่าสิขนลงเรือไปจังได ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อวีวีแม่ พ่อแม่เอากล้องเขาให้กะ มีคนบอกว่าทำไม <laughs> ขนาดม.1ก็บ่ดำว่าซั่น วีวีเป็นคนชอบรักษาทรัพย์สมบัติ กล้องเขา20 ปีก็ยังคือเก่าอยู่ ก็นึ่งเป็นบางเวลานึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเป็นบางเวลา นึ่งข้าวเหนียวปิดก่อนนะคะปิดทรัพย์สมบัติอันนี้ <laughs> มักหลายตู้กล้องเข่านี่แหละว่าซานตู้ ลงทุนซื้อตู้มาใส่ไปค่ะตู้ราคาแพงเด้นี่ไม้ modern ไม้คลาสสิก elegant พุ่นเด้นี่ ลงทุน ซื้อมานะจ้านั่นปิดแล้วเวลาเราปิดมันก็จะ เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะชอบความเป็นระเบียบเวลาไปไหน กระเป๋าก็วางไว้อยากใส่ชุดไหนก็หิ้วไปเลย น้ำหอมก็สีดไปโลดบ่สีด <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วก็จะไปทำกับข้าวถ้ามันร้อน ถ้าร้อนๆก็ทานสลัดไปค่ะ โอ้ยไปแล้ว ขายบ้านแล้วพกเงินใส่กระเป๋าแล้วสิ เอาเงินใส่กระตาเมียบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้ว ใครอยากได้อะไรก็มาเอาเด้อหมอน <laughs> หมอนสามเหลี่ยมสมัยก่อนวิวี ตัวเล็กๆนี่ นวดเก่งนะนี่ชอบอะไรที่เป็นไทยๆไม่รู้เป็นอะไรชอบอะไรที่เป็นไม้ๆถ้าเรามีไม้ๆเราไม่เบื่อเนาะ กระต้าก็ขึ้นเครื่องว่าซะ <laughs> พายกระต้าขึ้นเครื่อง ว่ามันเขาสิดาธรรมคศาสตร์ฝรั่งตบมือแปะแปะ ไปแล้วค่ะไปเก็บของก่อนนะเพื่อนๆ love love ทุกคน รักๆเจอกันปีหน้าเพราะว่าเราจำเป็นเราต้องกลับเพราะว่าเราเกษียณแล้ว ลูกชายกับคุณหมอคนเดียวค่ะ ผู้ใดว่าอย่างไร โซ่รูปหมอบ่ไปเบิ่งหมอบ่ หมอมาบ่ ไปดูนี่ไงหมอมา รูป ตอนไปรับปริญญาตอนนี้เขาก็เปิด ร้านโปรดุกคุณหมออยู่ก็อยู่ขอนแก่นตอนนี้ ตอนไปรับปริญญา มีคนเดียวเฒ่าซ่าแม่แล้วตอนนี้34 ปีแล้วแมันบ่น้องบอล น้องบอลกี่ปีแล้วลูก34ปาด